นอนเฝ้าน้องนะ ฮะ หลานนอนเฝ้าเมียวเมียวเหรอลูก อืมหลานนอนเฝ้าเมียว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 มันหลับอยู่ เดี๋ยวพี่น้องมาเหยียบมันเหรอ ทำไมใจดีแท้ลูก หืม โอ้ยเราเป็นเด็กใจดี โอ้ยเด็กใจดีนี่นา โอ้ยเด็กใจดีนอนเฝ้าเมียวเมียวเลย ฮะ จะเอาค่าจ้างปะล่ะ ฮะ เอาอะไร กินนม ฮะ กินนมอะครับ อยากกินนม ว้ายอยากได้ค่าจ้างเป็นนมนี่นา โอ้ยค่าจ้างเฝ้าเหมียวเหมียวเอาเป็นนม ไอ้ยา โอ้ยทำไมมันเก่งอย่างนี้ล่ะ เด็กเก่งอย่างนี้อ่ะ เก่งต้องได้กินนมนะโอ้ตาโตเลย เด็กเก่งต้องได้กินนมเอานมมาให้หน่อยครับ อย่าหิวนมนี่นะ อะโดย ไปหานมตรงไหนให้มันนะเด็กเก่งนี่เด็กเฝ้าน้องนอนเนี่ย